บุฟเฟ่ซีฟู้ดบุฟเฟ่อาหารต่างชาติกันนะคะที่ภูเก็ต นอกจากอาหารที่เขาให้เนี่ย เรายังได้ไวน์คนละครึ่งขวดนะคะ
อะไรเอ่ย Tabbii
โฟกราชิ้นใหญ่มาก ดิวกินคุ้มมากเลยอะดูดิ โฟกรากี่ชิ้นแล้วเนี่ยห้าชิ้น ลาวิโอรี่ก็ของดิว มันกินทั้งหมดเป็นสิบจานนะวันเนี้ยแซลมอนซาชิมิ ที่เนี่ยเขามีทั้งแซลมอนมีทูน่าด้วยเนาะ
ใช่
กินแซลมอนซะหน่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะพาไปกินบุฟเฟ่ซีฟู้ดบุฟเฟ่อาหารต่างชาติกันนะคะ ที่ภูเก็ต ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านดังและแท็บก็ชอบมาก ๆ เลยนะคะ ชื่อร้าน Catch Beach Club นั่นเองนะคะ แต่ราคาบุฟเฟ่ก็แรงอยู่นะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาททุกคน นอกจากอาหารที่เขาให้เนี่ย เรายังได้ไวน์คนละครึ่งขวดนะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นไวน์ขาวหรือไวน์แดง หรือว่าจะเป็นโรเซ่นะ เออ เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ถึงแล้วนะคะ Cash Beach Club เออ <laughs> หุ่นดี ทำอะไร
ยืนสำนึกผิดเรื่องเมื่อวานอยู่
อาปัง behind the scene behind the scene นี่อาหารเยอะมากก๋วยเตี๋ยวก็มี อันนี้ก็มีนะคะโฟกา นี่มีชีสด้วยนะคะ นี่เป็นแบบ station อาหารไทยนะคะ เออ นี่มี ribeye ให้กินด้วยนะ คะ
Prime roast อันนี้คือ prime roast
อา prime roast เหรอเขาเขียน ribeye แล้วก็ roast duck นะคะ มีหมูกรอบด้วย
ไม่ถามพี่เขาแล้วกะเพราหมูกรอบได้เปล่า
และนี่ก็จะเป็นชีสต่างๆนะคะ ที่เขาอ่ะให้มาเลือกกินนะคะ ไปดูอาหารซีฟู้ดกันไหม
ไปนู่นซีฟู้ดอยู่นู่น
ซีฟู้ดด้วยนะ
มีเอาดิ ขอ fin de Claire หกตัวครับ อะไรเอ่ย Tabbii
โฟกราชิ้นใหญ่มาก มา นี่ค่ะ พิซซ่าทรัฟเฟิลนะ ส่วนคุณโอ๊กนะฮะ ก็ไปสั่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวถามคุณโอ๊กน่ากินมาก ทั้งโต๊ะคือแบบจัดเต็มสุดๆ เราจะมากินเนื้อนะคะ prime rib ซึ่งที่นี่นะคะ ในราคาเขาจะรวมเครื่องดื่มอยู่ด้วยเนาะคือจะเลือกได้เป็น red wine white wine หรือว่าเป็น rosé นะคะ ซึ่งเราเลือก rosé มานะคะหนึ่งคนจะได้ครึ่งขวด
ปวด
เท่ากับเรามาแปดคนเราได้สี่ขวด นี่นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีพิซซ่าทรัฟเฟิลคือไม่ห่วงเห็ดเลยทุกคนให้ดูแบ่งกันนะคะ อืมอร่อยมาก ปังมาก อืมคุณโอ๊คเอาอะไรมา แซลมอนซาชิมิ ซึ่งจริงๆอ่ะที่เนี่ยเขามีทั้งแซลมอนมีทูน่าด้วยเนาะ
ใช่
กินแซลมอนซะหน่อย
กินพิซซ่าก่อน
อย่างที่บอกนะคะ เราจะกินแตกๆแต่ตัวเราก็ไม่แตกนะคะ เพราะเรามีนี่อามารี เอส เอส นะคะ ให้มากกว่าการแค่บล็อกและ burn นะ ช่วยเร่งเผาผลาญแล้วก็ช่วยคุมหิวด้วย นอกจากนั้นทำให้เราอิ่มเร็วด้วยนะคะ ตัวนี้ถามว่าแตกต่างกับยี่ห้ออื่นยังไง ช่วยเรื่องการขับโซเดียมนะคะ ก็คือเหมือนลดโซเดียม
ใช่
คนที่ชอบกินของรสจัดหรือของทอดของเค็มผงชูรสอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยขับออกมาทำให้ร่างกายเราไม่บวมน้ำแล้วเราอ่ะก็จะไม่แบบดูอ้วนเนาะอืม
ใช่อันเนี้ยจิ้มเลยจิ้มโชยุได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
อืม อืม อยากให้เธอโชว์ฟินเดอร์แคลร์เธอจากฝรั่งเศส อืมตัวใหญ่มากหอย กินโชว์คุณผู้ชมหน่อยเร็ว
อ่ะเราดูดหอยโชว์
คิดดีไม่ได้เลยคำพูด
โอ้โห
ที่เชฟเขามาส่งให้เลยนะคะ มี poached egg นะคะ แล้วก็ราวิโอลี่นะคะ อันนี้น่ากินมาก
นี่คือกุ้ง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
แอมนี่ตัวแสบไปน้องแอมเนี่ย
เพสโต้ครับผม
ไม่มาได้ยังไงเมื่อ
ชีสแบบเยอะมาก
นาฬิกาพี่ยังอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
หืม ปาเต๊ะ บาเดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินอีก อาหารเยอะมากที่นี่
เอาอะไรครับเดี๋ยวดูแล
อืม <laughs> เมื่อคืนทำผิดไว้เยอะ
เป็นเด็กดีหน่อยเดี๋ยวแฟนไม่รัก
อ๋อ
เสียงแหบเลยเห็นไหม
รู้ว่าชอบ
อืมมาอีกแล้วอ่ะ พอแล้ว กินอย่างอื่นบ้าง กินของแพงๆบ้าง นี่ คุณดิวเขากินแบบคลีนคลีนนะคะ กินผัก แต่หารู้ไหม นี่มาหมดเลยนะคะ หมูกรอบดูหนังดิ แล้วนี่อะไร อ๋อเนื้อ
อันเนี้ยอ
ไก่ เป็ดโอ๊ะ
ออเดิร์ฟค่ะ
ออเดิร์ฟเหรอ
อันเนี้ยออเดิร์ฟ
<laughs> ดิวได้สั่งลาวิโอรี่มาปะ
ใช่
รู้ไหม ไม่แล้วสั่ง poached egg มาด้วยปะ
ใช่แม่
อ่ะ ไอ้ดิวก็คือกินทุกอย่าง ขอชิมหนึ่งคำ
ใช่แม่
ไปสั่งอะไรกันอีกดีอ่ะกินอะไรดี
มีแซลมอนแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปกิน นี่นะคะเขายังมีโรด้วยนะเออเราจะสั่งแบบกินนิดๆพอไม่เยอะ
ถึงกินเยอะก็ไม่กลัว เพราะเรามีอมริแคสแคส
ไม่หยุดไม่หยุดปูนึ่งนะคะ แล้วก็กุ้ง กุ้งค็อกเทลเอาสักสองตัวปูหนึ่งตัว แล้วก็มีนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเราไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือเราจะกินอย่างอื่น นี่นะคะก็จะมีขนมจีนแล้วก็มีสลัดแตงโมนะคะแล้วก็ Vietnamese fresh spring roll ก็เหมือนแบบหลอดปะแล้วก็นี่ซีซ่าสลัด
ก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวหลอด
หยวกย่างนะคะเออ แต่เมื่อกี้เรากินหมูกรอบแล้วอร่อยมาก คนจริงๆอ่ะปูอ่ะจะสั่งกี่ตัวก็ได้นะแต่ว่าพี่อยากกิน
เลยมาแค่นี้
อืมดูดปูดีกว่าที่นี่เขาจะเสิร์ฟเป็นแบบเย็นๆนะ
สี่ขวด
อืมปูกด ให้คุณดิวหนึ่งตัวเราหยิบมาเผื่อ
ดูจานเดียวด้วยก่อนจะให้อ่ะดูดิ
แต่เห็นภูเขาไฟมีขาย จานที่เท่าไหร่ละคะคุณดิว สามค่ะ จานที่สาม เดี๋ยวจะมาต่อ สปริงโรลเวียดนามนะซึ่งน่ากินมากแล้วก็มีเป็ดจ้านี่ กินเป็ดก่อน อร่อยนะ มานี่คุณโอ๊คมาคนละคำกินผักบ้างคำใหญ่มากจะกินหมดไหมอ่ะ
นาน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 
ไม่หมด
เนี่ยเมื่อกี้จะหกใส่กระเป๋ากูละหนึ่ง
อันนี้เหรอ เป็นออเดอร์
อืมอร่อยนะ รู้สึกแบบ refresh อะ เป็ดดีนะมันแบบ smoke smoke นี่ก็คือกินคุ้มมากนะคะกินทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งครบทุกอย่าง
หมดแล้วล่ะ
ส่วนแก้วไง
จะดีนะ
เออ
เออหน้า
คุณโอก็คือชนแก้วแล้วกินกุ้งค็อกเทลกันนะคะคนก็คือจะเย็นๆนะกุ้งแบบนี้
ต้องไอ้นี่หน่อยต้องทำตัวให้น่ารักหน่อย
สักหน่อยสักหน่อยต้องต้อง break up นิดนึง
ทุกคนคุณแอมกินโฟกาไปกี่ชิ้นแล้วบอกคุณผู้ชมนะ
กินไปสามแล้วค่ะ แล้วฮัลโหลต่ออีก
กินไปสามชิ้นกุ้งก็คือสดมากเลยนะคุณโอ๊คเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ก็จะแบบเผ็ดแต่มันก็ไม่จี๊ดจ๊าดมากเนาะคุณโอ๊ค
เผ็ด มันจะเป็น fresh อ่ะมันจะ fresh
กุ้งกรอบกรึบ นะกินเป็ดบ้าง
โอ้
กลับมากินปูอีกสักชิ้นหนึ่งนะคะก่อนจะขอตัวไปกินข้าวต่อ
ต้องกินให้คุ้มนะ
มันอร่อยนะแต่มันอ่ะแช่เย็นครับก็เลยแบบไม่ค่อยอิน
อ๋อเป็นคนชอบกินปูร้อน
เออชอบกินปูร้อนๆ
ๆแม่อันนี้มันเป็นค็อกเทลไง อันนี้เขาจะเป็นเหมือนค็อกเทลเพราะว่า
ใช่แต่เข้าใจได้นะเพราะว่าฝรั่งชอบกินปูเย็นๆ
เล่นนะขอ
โอเคเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังจ้า ดิวกินคุ้มมากเลยดูดิโฟกากี่ชิ้นแล้วเนี่ยห้าชิ้น นู่น poached egg ก็ของดิว กินเยอะมาก ลาวิโอรี่ก็ของดิว มันกินทั้งหมดเป็นสิบจานนะวันเนี้ย
แต่ก็มีอามารีเอสเอสเนี่ยค่ะ
ไหนนะอาจะให้ดูพุง
ครับ
นี่นะคะของหวานมีช็อกโกแลตมูสนะคะ crème brûlée แล้วก็มีไอศครีมค่ะของของพี่บอสเขาเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแห้งแต่กินข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินอ่ะ หืม มาลองช็อกโกแลตมูสของที่นี่นะคะ แต่ crème brûlée อร่อยมาก อืม อร่อย
คือเห็นไอ้เดียวกิน
กินคู่กับไอศครีมวานิลาโรยหน้า ไอศครีมวานิลา
มันเหมือนเป็น dark ปะ
อร่อย อร่อย อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ ก็คือกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากมา Cash Beach Club นะคะ อยู่แถวไหนเชิงทะเลเนาะ
เชิงทะเลครับผม
ใครที่อยากมาก็ search Google เลย Cash Beach Club นะคะทิ้ง contact ไว้ให้ตรงนี้เนาะมีเฉพาะวันอาทิตย์เขาเรียกว่า Sunday Brunch นะคะ
ใช่ Sunday brunch
ราคาจะอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วมีทั้งซีฟู้ดอาหารฝรั่งอาหารไทย อาหารทะเลแบบครบ ก็คือค่อนข้างคุ้มนะคะ เพราะว่ามีเครื่องดื่มให้ด้วย จะเป็นแบบ sparkling หรือเป็น red wine white wine อะไรอย่างเงี้ยได้เนาะครึ่งขวดคนละครึ่งขวดนะคะ
ครึ่งขวดเลยนะ หนึ่งพันแปดเหมือนจะแพงแต่ได้ไวน์มาปุ๊บก็คือโอเคแล้ว
เสียงแหบ เสียงแหบเพราะเมื่อคืนตะโกนเยอะ อ่ะวันนี้ก็มาเจอกันแบบสบายๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อ่ะให้เพื่อนๆบ๊ายบายด้วยมา บ๊ายบาย บาย
ย้อนแสงแบบจับ
รีโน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 รี